หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ชั้นประถมศึกษาปีที่2 บทที่30 บทที่30 คนไทยทั่วแดน สุดแสนภูมิใจ ภาษาที่ใช้ ภาษาเราเอง ฝึกพูดฝึกเขียน ให้เรียนจนเก่ง ไม่ต้องกลัวเกรง เรื่องใช้ภาษา กอไก่ขอไข่ มีไว้คงที่ อะอาอิอี สร้างคำขึ้นมา เอกโททุกคำ จดจำศึกษา เปลี่ยนเสียงให้ว่า สูงต่ำต่างไป การอ่านการเขียน ต้องเรียนตัวสะกด ตามข้อกำหนด ว่าอยู่แม่ไหน นอกนั้นยังมีตัวที่ไม่ใช้ การันต์ใส่ไป เสียงไม่มีเลย ทั้งตัวควบกล้ำ อ่านซ้ำให้มาก คำไหนที่ยาก ก็อย่าเมินเฉย พูดเขียนได้เหมาะ เพราะดีเหลือเอ่ย ฝึกเข้าก็เคย อ่านเขียนเร็วไว ไม้มลายไม้ม้วน เรื่องชวนจดจำ ใช้ถูกทุกคำ ไม่ว่าครั้งใด ควรเราทุกคน ฝึกฝนใส่ใจ เพราะเราเป็นไทย ต้องให้สมนาม ยิ่งเรียนยิ่งรู้ ยิ่งชูหน้าตา คนมีวิชา ย่อมจะงดงาม ช่วยชาติช่วยตน ให้คนเกรงขาม เราจึงพยายาม ตั้งใจเรียนเอย แบบฝึก 1 ฝึกอ่านพยัญชนะทั้ง 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก 2 ฝึกอ่านสระทั้ง 32 เสียง อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอะ โอ เอาะ ออ เอะ เออ เอีย เอีย เอื้อ เอือ อัว อัว รึ รือ ลึ ลือ อำ ไอ ไอ เอา 3 ฝึกอ่านเทียบตัวสะกด กอไก่ กง กล กม กก กด กบ เกย เกิว กา กาง การ กาม กาก กาด กาบ กาย กาว แจ แจง แจน แจม แจก แจด แจบ แจว สิ สิง สิน สิม สิก เสิด สิบ สิว ฉุ ฉุง ฉุน ฉุม ฉุก ฉุด ฉุบ ฉุย คอ คอง คอน คอม คอก คอด คอบ คอย ชะ ชัง ชัน ชำ ชัก ชัด ชับ ชัย หมายเหตุ คำที่พิมพ์ตัวหนา ไม่มีความหมาย ต้องผันหรือรวมกับคำอื่นจึงจะมีความหมาย 4 ฝึกอ่าน ภูมิใจ ไม้ม้วน ควรจำ ควบกล้ำ กำหนด สะกด บทนี้ดียิ่ง นิ่งเฉย เคยใช้ ไม้มลาย คล้ายเลข เอกโท โตกว่า การันต์ ไม่เกรงขาม ห้ามเมินหนี รู้วิชา ภาษาไทย แสนสุขใจ ไปทั่วแดน อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง เราต้องเรียนภาษาไทยให้สมกับเป็นคนไทย จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ